ธาราบุร
ธาราบุรีี
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ รายการ Ai Zir ออกไปซ่านะคะ เรามาอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ
ธาราบุรีครับ
เราอยู่ที่ธาราบุรี เห็นด้านนี้ไหมคะ เวิ้งน้ำแควเห็นไหมมองไม่เห็นแน่นอนเพราะมันมืด
แม่น้ำแคว
มองไม่เห็นแน่นอนเพราะว่ามันมืด เรามาดูอาหารของร้านธาราบุรีก่อนเลยดีกว่า จานแรกนะคะ จานแรกเป็นลูกชิ้นไป
ปลากายลูกชิ้นปลากายครับ
เดี๋ยวก่อนนะตากล้องเราเนี่ยจะจะจะถ่ายหน้าเราบ้างไหม เป็นลูกชิ้นปลากาย เขาบอกว่าโฆษณาไว้ดิบดีว่านี่เป็นเนื้อปลากายแท้แน่นอน เรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า จิ้มน้ำจิ้มนะคะ จิ้มน้ำจิ้ม
เหนียวเหนียวเหนียว
อืม ลูกชิ้น ดีดเด้ง
ไม่เหม็นคาวด้วยนะ
ไม่เหม็นคาว นุ่ม เล่นกับลิ้นเรามาก ช่างอร่อยเหลือเกิน เรามาดูที่กระเทียมทอด กระเทียมทอด อือหือ
โอ้โห ซูมซะ
แม้แต่กระเทียมทอดยังทอดมาใหม่ๆ ระวังเลนเปื้อน กินคู่กับอะไรคะ ขึ้นช่ายโอ้ร่วง กินคู่กับขึ้นช่าย
นี่อะไรอ่ะ
ขึ้นช่ายใช้ได้มาก อือหือ ขึ้นช่ายกรอบ แต่ว่าให้ให้พวกคนแก่เขากินกันดีกว่า เรากินแต่เนื้อเนื้อ ส่วนจานนี้คือหมูมะนาว
เอาเลยครับ
อ๋อหือ เนื้อหมูนะ เขาลวกมากำลังดี กิน นี่กลิ่นอะไรคะกลิ่นแตงกวากลิ่นแตงกวาหอมขึ้นมา กับกลิ่นพริกสดตำใหม่ๆแน่นอน ละลายไปกับลิ้น อืม เยี่ยม เรามาจานนี้ดีกว่า จานนี้คืออะไร
ยำหอยแครง
มันคือมันคือยำหอยแครงดู ดูซะก่อน ดูซะก่อน หอยเป็นตัวตัวกินคู่กับสมุนไพรไทยอย่างเช่นข่าตะไคร้เห็นไหมคะ สักชิ้นหนึ่งสักชิ้น สักชิ้น นะนะเน้นเน้นมาดูว่าน้ำยำเขารสเด็ดหรือเปล่าอ๋ออันนี้สั่งแบบไม่ใส่น้ำพริกเผานะคะ เพราะว่าครอบครัวเอ่อรายการเราไม่ชอบกินหวาน อือหือรสข่า เข้ากับพริกป่นเป็นอย่างดี อือหือกินแล้วมันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเบียร์สด
ต้องมีสองเหยือกแน่นอน
อันนี้เอ่อเฮียวีบอกว่าน่าจะสองเหยือก แต่เดี๋ยวดูกันเขาอาจจะมึนก่อนแล้ว ดูหน้าเขาถ้าจะไม่ไหว ส่วนด้านเราครับ สาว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 ๆเราสั่งชาจีนมาฮะ แบบร้อนน้ำแข็งใส่เข้าไปป๊าบชื่นใจแก้เลี่ยนดูซะหน่อย ฮ่า คอเนี่ยโล่ง อาหารมาเพิ่มอาหารมาเพิ่มเรามาดูว่ามีอะไรอ่า จานนี้คืออะไรจานนี้คืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกมีกุ้งเยอะๆมีค่ะ
ผ้ากุ้ง
ผ้ากุ้งมาดูผ้ากุ้งดูกุ้งเขาซะก่อนเป็นตัวตัวนี่จ้าจ้า พริก เผ็ดไปที่โคนลิ้นนิดหน่อยนิดหน่อยมีรสเปรี้ยวนิดนิดมีความรู้สึกของ ข่า กับมะกรูด โอ้โดนโดนโดนข้าวผัดปู อืม ไม่เค็ม รสชาติยังปรุงแต่งได้อีกเหมาะกับกินกับกับอื่นๆ
ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลานี่ดูจากรูปการเห็นไหมทอดมาได้แข็งพอจิ้มส้มเข้าไปปุ๊บนี
ของโปรดของผมครับ อื่ ม
มีน้ำปลาเล็ดลอดออกมานิดนึงกำลังดีมาชิมก่อนดีกว่า
ขอชิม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 หน่อย เค็มได้ใจ
ต้มยำปลาคังถ่ายหน้านิดนึงถ่ายหน้าเดี๋ยวนะ ต้มยำปลาคัง เราสั่งแบบน้ำใสเพราะว่าบ้านเราไม่ชอบกินหวานอย่างที่บอกไปแล้วชิมน้ำก่อน
คนถ่ายอยากกินบ้างไหม
อ่าเปรี้ยว เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก เนื้อเด้ง มีหนัง ดูนี้ดูนะ อืม เนื้อนุ่ม ความเปรี้ยวเข้าไปในเนื้อปลาแล้วก็ กลมกล่อมอ่ะมันเผ็ดเปรี้ยวมันกลมกล่อมอ่ะ เมนูสุดท้ายของเรา อืม
อืมอร่อยเว้ย
ไม่เลี่ยนมาก นุ่ม เคี้ยวหนึบหนับกำลังดีดูตัวกุ้งก่อน เน่มาเป็นลูกกุ้งน่ารักคิกุอโนเนะแต่เราต้องค่อยๆใจเย็นๆกินฉะนั้นตอนนี้ขอโอกาสขอเวลาให้รายการของเรา ผู้ร่วมทริปของเราทั้ง
ได้กินมั่ง
สามคนถ้วนและตากล้องที่ แทบยังไม่ได้กินอะไรเลย ได้รอได้ได้กินที่ธาราบุรีถ้ายังไงก็ เพื่อนๆที่ชมรายการของเราอยู่ ซึ่งคงหายาก <laughs> แต่ถ้ามีคนบังเอิญผ่านมาดู
อืม
แนะนำเลยนะคะธาราบุรีที่ กาญจนบุรี เฮ้ยไปทางนี้ดิหันไปทางนี้ อ่า